ศูนย์สี่ศูนย์พันหนึ่ง
ได้ไหม
คือเรารู้กันเลยอ่ะคือเรารู้กันเลยอ่ะคือแค่สีหัวเราก็เหมือนกันอยู่แล้วคือผมรู้เลยเราธรรมชาติอยู่เรื่องนี้พันหนึ่งขอบคุณครับพี่โอ้ยผมให้สองพันเลยเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับ ไปมิไปคือรถน้อง
ไป ไปพี่ไป
อยู่นี่เหรอคะ
ไอไอแวนน่ะ ไอแวนไปไหนไอแวนไปแล้วเหรออ๋อไอแวนน่าไปกับเซิร์ฟป่ะ
เสียงเสียงคุ้นๆนะ
รถผมก็ได้นะ
เออไอมิเอาเอา
เพราะว่ามันจะพอนะสองคนใช่ปะ
ใช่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 สองคนไอมิดไปคันนี้ดีกว่าไปเอาให้รถเร็วใช้ไป ทิ้งรถแม่งไว้นี่แหละไป
ใช่เสียงวิลลี่
เออพวกรถราคาถูกอย่าไปขับเนาะเราเราสายนั่งนีออนอยู่แล้วไป
คันไหนวะคนนี้ เขาอยู่นี่
เอ้ยเหมือนเขาไม่เก็บรถแบบ
เสียงวิลลี่ทางฉันฮัลโหลครับเอ้า
เอาครับ
อยู่ไหนคะ
เอารถไว้ไหม
อยู่ไหน
หรือเปล่า
อะไรนะคะได้ยินไหม
เอารถไว้ไหมคะ
ไม่ใช่เหรอคะ
ถ้ามันมีคันหนึ่งไม่ได้ใช้เดี๋ยวเขาไปให้ที่ตลาด
โอเคค่ะทำไรอ่ะแล้วทำไรอ่ะ
เนี่ยเขาอยู่เขาอยู่กับพวกลุงๆอะ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ
ครับ
ครับผม เพเอกต้องโทรหาเพเอกแล้วเพเอกอยู่ไหนพี่เอกต้องเลี้ยงเด็กนะวันน่ะ พี่เอกต้องเลี้ยงหนูแหละ หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น พี่เอกอยู่ไหน เขาอยู่กับแก๊งลุงลุงอ่ะเขาไม่ไอ้นี่กับผู้หญิง ได้แต่พยายามสักอะไรสิ เฮ้ยพี่เอกไม่อยู่หรอไหนบอกมาสองทุ่มไงอ่ะ ไหนอ่ะ พี่เอกไม่รับสายเฉยเลยอ่ะ บอกเธอว่าน่ารัก ไม่รับสอง จริงๆเราอยู่ที่นี่เราอยู่กับพี่อีกอะแต่ว่าพี่อีกไม่มา เคยดูมาริฟอร์ดไหม <laughs> ไม่รับสายว่ะ หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ โอ้โหหน้าโคตรเหมือนเมื่อกี้ เย้
ฮะ
อยู่ไหน
ว่า
อยู่ไหน
ได้ยินปะเนี่ย
ได้ยินอยู่ได้ยินเปล่า
ได้ยินแล้ว
เลี้ยงหนูหน่อยเด
ฮะ
เลี้ยงหนูหน่อยเดี๋ยววันนะ
อะไรนะ
เลี้ยงหนูหน่อยเดี๋ยววันนะ
โอ้โหเลี้ยงอะไร นี่
ไปด้วย
ไปไหนอ่ะนี่ทำงานวนนะดิ
ไปด้วย เออทำด้วยไปด้วย
จริงเปล่าอ่ะแล้ว
อืม
แล้วคนนั้นไม่มาเหรอ
เขาไม่ว่าง
ฮะ
เขาไม่ว่างเขาไปบ้าน เจ เค
อ๋อ
ไปไม่ได้
เป็นไงเหงาเลยอะดิ
ไปด้วยไม่มีใครรับสายเลยไม่มีใครรับสายเลย
เหงาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยลืมไปไก่จะบล็อกเบอร์แล้วลืมเนี่ย
เฮ้ย ไม่ได้เปล่าไม่ได้ไหม
เนี่ยเรียนเกรดอยู่ตรงข้างกลาดเนี่ยแป๊บนึง
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวรอกัน
โอเค
เวลาที่ ก็แค่ เพียงเธอ
เรียกอะไรคะ เรียกอะไรเอ่ย
กระเป๋าหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ค่ะ
ไอ้ทอ
ต้องไปบอกเหรอ
ฮะ
ไอ้ทอ
ไอเรื่องเหรอวะ
ไออยู่เนี่ย
กูอยู่กลางเนี่ยเนี่ยกูอยู่เนี่ย
อ๋อ
กูกูเปิดยาว
ของใครของเฉยๆเหรอ
ๆเออ
อีลูกเหรอ
สามพันหนึ่ง
อ่ะไม่
ตอนนี้เหลื
<laughs>
ของมึงเปิดหมดยังอ่ะ
อน้อยแล้ว หมดแล้ว
อ้าวแล้ว คือ
อะไรนะ
ไม่คือตอนนี้คือมึงเปิดสามพันหนึ่งหรือเท่าไหร่ตอนนี้
เหลือเหลือไม่เท่าไหร่เองพันพันสี่พันพันสองมั้ง
นึกว่าแต่
เออถูกไปละ
ไปเตียวเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเขาไปคุยกับลุงกันค่ะ
บายบาย บายบาย
มานี่หน่อย
<laughs> โอ้ยเจ็บเบา
ไม่ไม่เป็นไรครับ
คน คน
หลับตาหลับตา
ฮะ
ว่าไงครับ
ส่วนพี่ผมทำไมเนี่ย
เราไม่ได้ตั้งใจอ่ะแบบมันไม่คิดว่ามันจะลงแรง
เอาเอา
เอาเลยคุยกับน้องผมเลยคุยกับน้องผมเลย
<laughs> เออ โอ้ย
อ่ะจะไปทำอะไรบอกเขาด้วยโอเคไหม
อ๋อเขาจะให้ลุงเลี้ยงเขาอ่ะ
อ่าจะทำอะไรก็บอกด้วยเพราะเขาน่าจะเขาน่าจะไปอยู่กับลุงลุงแหละ
อ่ะฮะ เขาน่าจะไปทำงานวนกับลุงลุงเขาไปทำงานนั่น
ไม่ดื้อไม่ซนนะคะคนเก่งอืม
<laughs>
โอเคไหม
ไม่ไม่ดื้อซนให้น้อยๆ
หมายถึงบอกบอกตัวเองหรือบอกเขา
<laughs> บอกเขาเองอะ
เพราะว่าแล้ว
เออคุณก็ห้ามดื้อห้ามซน
ครับไม่ดื้อไม่ซนครับ เอาเปล่านะ
โอเคครับ
ครับ
อยู่ข้างกะหลาดนี้ใช่ปะ
อ๋อ
อยู่ข้างกะหลาดใช่ไหม
ใช่ต้องเรียนหนังสืออะ
โรงเรียนหนังสือ เรียนทำไม
ใช่ เอา ก็เรียนดียังเรียนไม่จบเลยอ่ะ
หนูไม่เคยขึ้นปีหนึ่งปีสองปีสามกับเขาสักอาทีอ่ะ
แล้วเราเรียน โอ้โห ก็หนูไม่เรียนสักทีใครดูเราตกทั้งตกซ้ำชั้นแน่
เรียนเทคนิคมาก็ไม่จบอ่ะอาชีวะก็ไม่จบสักทีนึง
โอ้โห โอ้โห มาอยู่เนี่ยต้องเรียนให้จบไม่งั้นเราไม่มีอะไรเลยนะอนาคตอ่ะ
มีอนาคตอาจจะมีแฟน
จริง ฮะ
<laughs>
มีแฟนเนี่ยมันมีแฟนเร็วจังอ่ะโตแล้วเหรอ
ไม่เห็นเลยอ่ะ
ก็อยู่เนี่ยตรงรถเนี่ยที่จอดรถเนี่ยข้างนอกอ่ะไหนอยู่ไหนเราอยู่ไหน
นี่โอ้โหเอ้ย
โอ้ จบแล้ว
เฮา อะ
ฮะ ฮ่าเดี๋ยวนี้ปากแนบแล้วตั้งแต่มีคนดูอ่ะ
ไม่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 ใช่หมายถึงก็หน้าเทาไงถอดรองเท้าหน่อยดิ
ดูแลอะดู เกินไปเกินไป ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วดูดีดูดี
เออ
แล้วเรื่อง
ไปไหน อุ้ยคุณหมอเท่จังครับ อุ้ยถือรถของเล่นด้วยอ่ะ
แล้วเราได้รถมาบ้างไหมเขาได้สามคันนี้เมื่อวานได้ค่ะเห็นอยู่อ่ะเอ้ยเกินไป
ใช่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  อืม จะไปไหนอะ
เขาให้มาปะเขาให้เขาให้คันหนึ่งปะ
ใช่ใช่ใช่เขาให้หนูไปใช้คันนึงตอนนั้น
เยสเอาเอาอยู่นี่ก็ได้นะ
เอาคันนี้ดีกว่า เบิร์ดดิ แล้วทำอะไรยูเรียนเหรอ โอ้ยูเรียนอ่ะ ขาย จี พี โอ หกแสนห้า รับไปเกตหนึ่งพันใบ อืม บัตรประชาชนยังไม่เปลี่ยน เอิมบัตรประชาชนยังไม่เปลี่ยน ไม่ ยูเรียนเหรอ
ใช่
ฮะ